ในการที่เราลงไปลงอ่า real estate ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ผมไปดูหน้าหน้างานจริงๆอ่ะก็คือจะมีองค์ประกอบห้าอย่างเนี้ย
อืม
รวมรวมอยู่ทั้งหมดเลยมันต้องโดดเด่นมันต้องอ่าเป็นที่รู้จักแต่พวกนั้นด้วย
อืม
แล้วพอดูให้ครบองค์ประกอบนั้นอ่ะก็มาดูว่าการประเมินอ่ะ อาจจะดูผ่านเว็บอะไรเงี้ยมันแบบเป็นใบประเมินว่าเฮ้ยมันผ่านไหมเรามาดูมาดูแบบเทียบสถิติย้อนหลังแล้วก็เหมือนได้เหมือนได้รู้ว่ามันต้องต้องแบ่งอะระหว่างการโฟกัสเพื่อ เพื่อให้พอร์ตเปลี่ยนหลักกับ กับปันผล ไอตัวปันผลนะมันอาจจะแค่นักเรียน อันดับสอง อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แต่อันดับสามเนี่ยคือตัวที่มันแบบเออมันมัน
อืม
growth แน่นอนมัน
อืม
มันต้องต้องเติบโตอันนั้นก็คือแบ่งต้องแบ่งเหมือนต้องแบ่งพอร์ตกันจริงๆเลย
ครับ
ใช่
จริงๆมันอยู่ที่ว่าเอ่อเรา อยากจะเร่ง speed ไวแค่ไหนบางคนไม่ได้ต้องการเร่ง speed มากเขา happy กับการถือเบอร์สองก็ได้นะไม่ได้ติดอะไร นะครับอืมอันนี้ก็ก็ลองพิจารณาดูก็ได้
คำถามคืออ่าในส่วนของ
ครับ
ROE อะครับ
อือฮึ
ที่โค้ชบอกว่า เขาอาจจะคืนกำไรมาในรูปแบบปันผล
อืม
อันนั้นเขาจะไม่นับอยู่ใน ROE ใช่ไหมครับ
Advance เนี่ย Advance เนี่ย
อืม
เขาได้กำไรมาเขาก็จ่ายปันผล สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ชุดใหญ่เลย เก็บ
นั่นหมายความว่าอาจจะมีส่วนที่ทำให้ ROE ลดลงด้วยหรือเปล่าครับ
ก็เป็นไปได้ ก็เป็นไปได้จริงๆให้เข้าใจอย่างนี้สำหรับผมเนี่ยความสามารถในการทำกำไรมันก็จะเหมือนการทบไปในตัว
เพราะเพราะมัน
เพราะอย่าลืมฮะถ้าวันนี้เนี่ยกำไรปีนี้ หนึ่งพัน หนึ่งพัน บาท นะแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาสามารถเติบโตได้ประสิทธิภาพในการทำกำไรจากที่เดิมอาจจะมีอยู่ หนึ่งพัน อยู่แล้วบวกกับ หนึ่งพัน ที่เป็นกำไรกลายเป็น สองพัน มีเงินอยู่ สองพัน ประสิทธิภาพที่เกิดขึ้นถ้าเขาแบบเก็บเงินไว้ในบริษัท นะมันจะกลายเป็นว่าถ้า ROE บอกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเขาจะโตขึ้นจากเดิมปีที่แล้วคือพันใช่ไหมก็เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะเข้ามามันก็จะทบอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆมันอยู่ที่ว่าบริษัทเอาเงินไปไว้ไหน นะครับถามว่า ROE อาจจะลดลงก็ได้เอาไปลงทุนก็ไม่แน่แต่การลงทุนเนี่ยมันก็จะเห็นนะว่าลงทุนแล้วได้กลับมามากหรือเปล่า นะครับจ่ายปันผลออกก็ต้องดูอีกบางครั้งจ่ายปันผลเนี่ยจ่ายออกไปเนี่ยเยอะขนาดไหนเทียบกับสัดส่วนกำไรเป็นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยเออมันก็มีความเป็นไปได้ผมถึงบอกว่าเราดูความสม่ำเสมอน่าจะปลอดภัยกว่าแต่ถ้าบอกว่าตัวเลขเนี่ยสมมติ ROE ห้าสิบเนี่ยอยู่ๆ drop มาสิบเนี่ยโอ้โหอันนี้มันมันลดเยอะจังอะไรเงี้ยอืมอันนี้มันมันก็ต้องพิจารณาเรื่องความสม่ำเสมอประกอบว่าเฮ้ยมันจะโอเคไหมนะต้อง question ไว้หน่อย อะไรแบบนี้อืมแต่หลักๆมันคือเหมือนทบไปเรื่อยๆจากเงินที่เขาได้อ่ะมีเอ่อส่วนของผู้ถือหุ้นเดิมกำไรที่ได้ เอาเงินตรงนี้ถ้าไม่ได้เอาไปทำอะไรไปลงทุนต่ออ่ะลงทุนต่อหรือยังไงหรือว่าเอาไปใช้ต่อยอดยังไงต่อก็ว่ากันไปอ่ะได้ ROE กลับมาปุ๊บมันก็คือส่วนของผู้ถือหุ้นใช่ไหมเออเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับมันก็ทบไปเรื่อยๆทบไปเรื่อยๆทบไปเรื่อยๆนะอันนี้คือสิ่งสำคัญพอ get idea ไหมครับ
ครับผมโอเค
โอเค เรื่องของตัว ROE เนี่ยผมยกตัวอย่างประมาณนี้ขึ้นมาแล้วกันเนาะสมมุติเนี่ยคุณทำธุรกิจ year ศูนย์ตรงนี้เป็นปีแรกนะผมมองเป็นปีแรกนะซึ่งจริงๆอาจจะ year หนึ่งก็ได้แล้วแต่คุณละกันอ่ะสมมติเป็น year หนึ่งก็ได้สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณเนี่ยทำกำไรให้กับบริษัทเนาะในการบริหารจัดการเนี่ยได้ หนึ่งพัน นะตัวเลขเป็น หนึ่งพัน นะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเอ่อคุณมีส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ประมาณ ห้าพัน นะครับถ้าเราคิด ROE เนี่ย ROE คือ Return on Equity Return ในที่นี้คือกำไรสุทธินะฮะอ่าเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นอันนี้คือผมคิดซะว่านี่คือกำไรสุทธิเนาะเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นจับคูณร้อยนะฮะคุณก็จะได้ออกมาเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสมมติปีแรกเนี่ยเอ่อคุณยังไม่ได้จ่ายปันผลใดๆแล้วก็ยังไม่ได้มีการเอาเงินไปทำอะไรต่อนะฮะมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับว่า ROE จะอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่สมมติปีถัดไปแล้วกันเนาะ ผมให้ดูตัวเลขในลักษณะนี้อ่ะปีถัดไปเนี่ยเป็นปีที่สองปีที่สองเนี่ยบังเอิญว่าคุณสามารถใช้ความสามารถเนาะทำกำไรได้มากขึ้นก็คือไป หนึ่งพันสองร้อย ล้านอะไรอย่างเงี้ยหรือ หนึ่งพันสองร้อย ก็ได้นะฮะดูตรงนี้ก่อนนะครับคือ หนึ่งพันสองร้อย ตรงนี้ยังไม่ต้องโฟกัสจากนั้นเนี่ย equity ของคุณเนี่ยสมมุติเอ่อเท่าเดิมนะฮะเท่าเดิมก็คือเอ่ออยู่ที่ประมาณ ห้าพัน อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน แต่อย่าลืมฮะในความเป็นจริงเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือตัวเลขของคุณที่ ห้าพัน ตรงเนี้ยจะต้องถูกเอ่อทำให้เปลี่ยนไปทำให้เปลี่ยนไปคำว่าทำให้เปลี่ยนไปนี่หมายความว่าไงหมายความว่าอย่างนี้ฮะโดยปกติเนี่ยปีแรกมันคือ ห้าพัน นะเราคิด ROE เท่านี้แต่ปีที่สองเนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนถ้าบริษัทไม่ได้จ่ายเงินปันผลบริษัทไม่ได้เอาเงินไปทำอะไรใดๆเลยนะฮะอันนี้คือแบบไม่ได้ใช้หนี้ไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะฮะหมายความว่ากำไรตรงเนี้ยจะถูกนับเป็นเงินสดซึ่งเงินสดเนี่ยมันคือส่วนของผู้ถือหุ้นเช่นเดียวกันแปลว่าตัวเลข equity ตัวนี้มูลค่าจะเปลี่ยนไป นะฮะเปลี่ยนไปจาก ห้าพัน ล้านเราก็จะไปบวกตรงนี้ หนึ่งพัน ล้านเข้าไปของเดิมที่ตรงนี้ด้วยก็จะกลายเป็น หกพัน ล้านนะฮะกลายเป็น หกพัน ล้านอย่างที่บอกปีนี้เนี่ยเราได้ หนึ่งพันสองร้อย ล้านแต่ equity จาก ห้าพัน ล้านรวมกับของเก่าตรงนี้อีก หนึ่งพัน ล้านเพราะว่าไม่ได้เอาไปใช้ทำอะไรก็กลายเป็น หกพัน ล้านพอคุณคิด ROE ออกมาก็คือเอากำไรหารด้วย equity ตรงนี้ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับแต่ปีนี้เนี่ยบังเอิญสมมุตินะครับบริษัทเนี่ยมีนโยบายในการตัดสินใจจ่ายปันผลนะจ่ายปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิสมมุติกำไรสุทธิเนี่ยมันคือ หนึ่งพันสองร้อย นะฮะคุณจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หกสิบ โอเคป่ะแปลว่าอะไรครับส่วนของกำไรตัวนี้มันจะหดลงไปนิดนึงนะแต่บางคนบอกเฮ้ยมันหดหรอจริงๆอาจจะไม่หดก็ได้แล้วแต่มุมมองแต่สำหรับผมเนี่ยถ้าผมคิดคร่าวๆมันก็คือหดลงไปมันก็จะเหลือกำไรสุทธิเพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่ง ร้อยสี่สิบ นะแต่เวลาโชว์เขาอาจจะโชว์ หนึ่งพันสองร้อย ก็เป็นไปได้นะแต่สิ่งที่ตามมาคืออะไรฮะพอโชว์อย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ของเดิมตะกี้ที่เราคำนวณ ยี่สิบ ROE เนี่ยมันคือ equity หกพัน แล้วแน่นอนครับบริษัทปีนี้เนี่ยยังไม่มีนโยบายอะไรแปลว่ากำไรสุทธิถ้าเราเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ส่วน หนึ่งพันสองร้อย ไอ้ส่วนของ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ที่เข้ามาหลังจ่ายปันผลเนี่ยมันก็จะเอาไปรวมกับ equity นะก็คือเหมือนกำไรสะสมเนาะจาก หกพัน ก็บวกเข้าไปปีหน้าก็จะเป็น เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ นะซึ่งถ้าเราคำนวณ ROE จริงๆเนี่ยจะเห็นว่า ROE มันจะเปลี่ยนจากตัวเลขตรงนี้ฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ กับ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่บางคนบอกแล้วถ้าเกิดเราคิดจากตรงนี้นะ หนึ่งพันสองร้อย เทียบกับ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ คุณจะเห็นว่าเหลือ สิบหกจุดแปดหนึ่ง ซึ่งแน่นอนครับตัวเลขมันจะต่างกันนิดนึงสิ่งที่ผมอยากจะบอกเนี่ยและยกตัวอย่างขึ้นมาคือมันมีความเป็นไปได้นะที่คุณอาจจะเห็น ROE ตัวเลขมันปรับลดลงเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ซึ่งตัวอย่างนี้ผมยกขึ้นมาว่าเขาจ่ายปันผลหกสิบแล้วก็ไม่ได้มีการลงทุนใดๆสมมติเราลองไปดูปีถัดไปแล้วกันนะปีที่สาม ปีที่สามเนี่ยสมมุติเขาทำกำไร หนึ่งพันสามร้อย นะแล้วก็หลักการเดิมเลยจาก เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ อ่าอันนี้คือ equity ของล่าสุดเนาะที่บวกเข้าไปสิ่งที่ตามมาคือนโยบายจ่ายปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของก้อน หนึ่งพันสามร้อย ล้านของก้อน หนึ่งพันสามร้อย เออคิดที่ หนึ่งพันสามร้อย แล้วกันแต่ปีนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะยังไม่ต้องมองตัวเลข invest นะหมายความว่ายังไงฮะจาก หนึ่งพันสามร้อย ถ้าคุณหัก หกสิบห้า มันก็เหลือ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ก็เหมือนกำไรสุทธิเบ็ดเสร็จ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า นะซึ่งสมมุติ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ตัวนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรมันก็จะถูกเก็บเป็นเงินสะสมของกำไรสะสมเข้าไปถูกปะจาก เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ มันจะถูกบวกเข้าไปนะถูกบวกเข้าไปซึ่งพอถูกบวกเข้าไปเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือนี่ครับ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ จริงๆมันมีการบวก หนึ่งพันสองร้อย บางคนบอกแล้วสูตรนี้คืออะไรสมมุติบริษัทเนี่ยมีนโยบายว่าเขาเห็นเงินสมมุติผมเอาสูตรออกก่อนละกัน เอาตัวนี้ออกก่อนมันจะเห็นตัวเลข แปดพันสามร้อย สมมติ แปดพันสามร้อย เนี่ยบริษัทเห็นว่าเฮ้ยเรามีเงินเหลือเยอะเว้ยถ้าเรามีเงินเหลือเยอะสมมุติเราตัดสินใจลงทุน สัก สามพัน อ่าจาก แปดพันสามร้อย หัก สามพัน ก็แสดงว่าส่วนของ equity ของคุณเนี่ยตรงนี้อาจจะ drop น้อยลงเหลือ ห้าพันสามร้อย แปลว่าอะไรฮะจากเดิมที่ตะกี้เราบอกว่า ROE พอจ่ายปันผลมันอาจจะลดลงไปไปมาๆตอนแรก ROE สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกิดจากคิดแบบเพียวๆเลยเนาะ profit equity ก็จะออกมาประมาณ สิบแปด แต่พอมีการ invest นู่นนี่นั่นไปด้วยปุ๊บ ROE โชว์ขึ้นมานะครับจาก หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า กับ equity drop ลงก็ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณพอไปดูปีที่สี่เกิดอะไรขึ้นสมมุตินะฮะ ปีที่สี่ สมมติปีที่สี่จากการลงทุน สามพัน ทำให้บริษัทเนี่ยกำไรจาก หนึ่งพันสามร้อย พุ่งขึ้นมา สองพัน เลยนะก็คือพุ่งขึ้นมาเยอะเลยนะฮะก็จากปีแรกก็คือเพิ่มเข้ามาเท่าตัวก็ว่ากันไปซึ่ง equity เนี่ยตะกี้ก็ยกลงมา ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า จากกำไร สองพัน คุณก็จะคำนวณ ROE ออกมาที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือสมมุติก้อน สองพัน เนี่ยคุณไม่ได้เอาไปทำอะไร คุณไม่ได้เอาไปทำอะไรแล้วก็บริษัทเนี่ยมีนโยบายการจ่ายปันผลเหมือนเดิม ห้าเปอร์เซ็นต์ จาก สองพัน ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อย เราก็เอาไปหัก เอาไปหักก้อนกำไรตรงนี้จาก สองพัน ก็เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย สมมุติ หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยเอาโยกเข้ามาฮะเข้ามาเป็นเงินสดของบริษัท ห้าพันสามร้อย บวก หนึ่งพันเก้าร้อย ก็กลายเป็น เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า จะเห็นว่า ROE ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นเห็นปะมันมีการปรับขึ้นปรับลงเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันอันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนดูเป็นตัวอย่างกันไปนะครับก็หวังว่าตัวอย่างนี้จะพอเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับผม